วันนี้เดินเข้ามาในตัวอาคารรอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะฮะ รอบแรกก็เข้ามาประมาณบ่าย 3อะ สรุปว่าตกเครื่องไปไม่ได้ฮะ ตอนนี้ก็ เป็นไฟล์สุดท้ายของวันนี้ฮะกรุงเทพเชียงใหม่ TG 120นะฮะ ถ้าไปไม่ได้อีกก็หานอนแถวสนามบินนะ แล้วพรุ่งนี้เขาบินกันต่อฮะ แต่ถ้าไปได้ก็คือจบฮะ ตอนนี้มาถึงสนามบินเชียงใหม่แล้วนะฮะ หลังจากรอเครื่องมา2วันนะฮะ เมื่อวานตกเครื่อง2 flight ฮะ เช้านี้ได้มา flight แรกนะฮะ TG 102นะฮะ ก็ตอนนี้ก็9 โมงเช้าแล้วฮะ ตอนนี้ผมรอรถแก๊ปนะฮะ เรียกแก๊ป รับเข้าไปที่พักก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเจอหลานๆแล้วค่อยออกไปเที่ยวที่ดอยสะเก็ดนะฮะ ตอนนี้เราเข้ามาที่เขตเขื่อนแม่กวงแล้วนะฮะ แต่ว่า GPS มันพามา ทางลูกรังฮะ
There's this girl I met up in Tennessee.
<laughs> เฮ้ยเบาๆด้วย ดีๆนะดีๆนะ
Blonde hair,
เมื่อกี้ไปทางตรงได้
big blue eyes, the prettiest girl I've ever seen.
ไงสะพานนั่นแหละ GPS พามาเส้นนี้เฉยเลย
ระวังหัวชนนะ
And when I think of her, I thank the Lord above, 'cause I never thought I could be so in love. There's something about you, girl. Man, you made my head turn. You're the light of my life. Can't wait to kiss you every night. 'Cause there's something, something about you, girl. Hanging on every word. There's nothing I wouldn't do. Baby, when it comes to loving you, you walked into my life and changed my world. Man, there's something about you, girl.
คืนนี้เรานอนกันที่นี่นะครับ ระเบียงป่าสักบ้านต้นไม้นะ เดี๋ยวเข้ามา ทำเช็คอินอะไรนะ อ้าวเหรอช้าไปแล้ว <laughs> ฮะ <laughs> สวัสดีครับผม ตอนนี้เรามาถึงที่ระเบียงป่าสักแล้วฮะเดี๋ยวทำเช็คอินกันก่อนนะ ตอนนี้เราเดินไปที่บ้านพักนะฮะ หลานจองเป็นบ้านต้นไม้ไว้ฮะ บรรยากาศดีมากนะครับมันเป็นคล้ายเหมือนป่า หลังด้านหน้านะฮะเป็นบ้านที่เราจะพักกันนะฮะชื่อบ้านมะขามนะฮะ ก็ ดูแล้วน่าจะเมามากไม่ได้แล้วเราดูแววแล้วเนี่ย <laughs> โอ้สวยงาม ให้ขึ้นไปอย่าง <laughs> สวยงามสวยงาม ครับผม ครับผมครับผม ทางขึ้นบ้านที่เราจะพักกันคืนนี้นะฮะเป็นบ้านต้นไม้นะฮะ ตอนนี้เราถึง ทางเข้าแล้วฮะ อ่ะหนึ่งใคร
เออไปนอนนี่
น้องพี่น้องนอก ได้ไหม บอกให้กุญแจผิดดอกมานะ เราจะไปดูห้องพักกันนะฮะ
โอ้
ไหนดูนะเปิดไฟให้ดูนะเป็นไง โอ้สวยวันหนึ่ง โอ้ใช้ได้เลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ สวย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 
ต้นไม้กลางบ้าน
เนี่ยฮะ เป็นในห้องพักนะอยู่บนต้นไม้นะครับ เป็นไงสุดยอดไหม ตั้งสรรหาเหลือเกิน
นอนเบียดกันหน่อยนะ
ไม่ใช่ปัญหา โอ้สวยสวยสวย ผมไม่แน่ใจว่า จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดเข้าในกล้องนี้หรือเปล่า ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ หน้าบ้านต้นไม้ชื่อบ้านมะขามนะ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 20 องศานะ ก็ทานข้าวมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวนั่งเล่นกินเบียร์สัก2 กระป๋องที่นี่แล้วก็ขึ้นนอน ช่วงเดินลงก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะมันชันมาก ไปเบรคฟาสต์กันนะฮะ นัดเขาไว้ 8:30 อันนี้เลทแล้ว ฮะ เนี่ย อากาศก็ดีนะฮะ เบรคฟาสต์เช้านี้นะครับ นี่ครับ เราดูวิวแล้ว นี่แหละฮะ บรรยากาศที่นี่เงียบสงบมากเลยฮะ แต่ตอนนี้ไม่เงียบแล้วเพราะมีคนมาปาดอกลูกดอกอยู่ฮะ โอ้โหฝีมือ ไม่ธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เข้าเป้าเลยดีกว่า เป็นไง เป็นไง เช้านี้เราออกจากที่พักมาประมาณกิโลนะฮะ เอาจักรยาน จากที่ รีสอร์ทมาปั่นนะฮะ คันหน้าจะเป็น เบงชี่ของอเมริกาคันละ200,000ฮะ <laughs> ส่วนของผมก็ เชอรี่ฮะ ทอน MK 85ฮะ <laughs> จะไปจุดชมวิวฮะเขาบอกว่าให้มาจุดชมวิว ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็น ต้นสักทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าสักลายอะไรนะอาจจะลายมังกรอ่ะ เฮ้ยตรงหรือสายฝาซ้ายมั้ง หรือลองไปตรงก่อนหรือไปก่อนไปซ้ายก่อนก็ได้ ไปซ้ายก่อนก็ได้
Sunset Point
เออใช่แล้วใช่แล้วนี่ไงSunset Point เนี่ยข้างหน้าเนี่ย โหเบรกดังดีแล้วดูนะ ปั่นมากิโลกว่าก็มาถึงจุดชมวิวแผ่นดินหวิด เสียดายไม่ได้ตื่นมาตอนเช้า ตื่นตอนเช้าคงน่าจะได้เห็นหมอกฮะ เอามีทางเดินเหรออ๋อเขาไปถ่ายรูปไปเฉยนิดหนึ่ง
เออดีๆนะ
เลยดีนิดนึงวงสไลด์นะ อาบน้ำนะ
ไม่เอาทำไมเดี๋ยวต้องเข็นรถอีก
หนึ่งไงนวิทย์อาบนวิทย์ไม่ได้เขียนไงนวิทย์นั่งไง ดีๆนะชันมากเลยอ่ะ โอ้ เออดีๆหน่อยดีๆ ตอนนี้เรามาถึงสะพานเชื่อมใจที่ หน้าเขื่อนแล้วนะฮะเขื่อนแม่กวงนะฮะเรากลับเส้นทางเดิมนะฮะ ถนนเส้นนี้คือชันมากเลยฮะ จุดแรกฮะเดี๋ยวแวะมาที่ประตูท่าแพหน่อยฮะ ก็ตอนนี้มาถึงประตูท่าแพที่เชียงใหม่แล้วฮะ อยู่เชียงใหม่มานานฮะ แต่ไม่เคยมาเที่ยวประตูท่าแพเลยฮะ ตอนนี้เข้ามาที่วัด โบสถ์เงินวัดศรีสุพรรณนะฮะเป็น วันแรกที่มาเชียงใหม่นะฮะ ด้านหน้าคือโบสถ์เงินนะฮะที่วัดศรีสุพรรณนะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะไปดูใน Google ว่าสร้างเมื่อปีไหนหรือว่าอะไรฮะ โอ้ โอ้สุดยอด ตอนนี้เรามาถึงที่วัดอุโมงค์แล้วนะฮะ เดี๋ยวให้หนึ่งนำหน้าไปเพราะไม่รู้ว่าไปทางไหน ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปที่วัดอุโมงค์นะฮะ เราจะโผล่ด้านในนะฮะ ไปกันต่อนะกลับเข้าไปในอุโมงค์ต่อ ไปหนึ่งนำหน้าไป ตอนมาเครื่องบินนะฮะตอนกลับรถไฟนะ